คลิปนี้จะมาออกแบบเสื้อยืดสไตล์ดอกไม้โบโฮเมียนที่ขายดีบน Etsy และนี่ก็เป็นตัวอย่างของเสื้อยืดสไตล์ดอกไม้โบโฮเมียนที่ขายดีบน Etsy นะคะ และบางตัวก็จะมีคำคมที่เป็นแรงบันดาลใจแทรก มาเริ่มจากหน้า Chat GPT เราให้ Chat GPT เนี่ยช่วยหาไอเดียที่เป็นคำคมแรงบันดาลใจที่สำหรับเด็กผู้หญิงหรือสำหรับผู้หญิงทั่วไปนะคะ ทีนี้ทาง Chat GPT ก็มาให้ ยี่สิบ คำคม ทีนี้เราจะลองเลือกคำคมคำหนึ่งเพื่อเอาไปประกอบกับการออกแบบเสื้อยืดลายดอกไม้ของเรานะคะ เราจะเลือกอันแรกเลยนะคะ เราเลือกอันแรกดีกว่าเป็น Be Your Own Hero ทีนี้เราก็ก๊อปตัวนี้ไว้ เราเริ่มจากหน้า Canva หน้า Home ซ้ายมือมุมมุมบนสุดนะคะ กดบวกคือ Create a Design แล้วเลื่อนลงมาตัว Custom Design ใส่ขนาดที่เป็น Custom ที่เราต้องการออกแบบ สี่พันห้าร้อย สูง ห้าพันสี่ร้อย แล้วก็ Create New Design เมื่อเข้ามาสู่หน้าออกแบบนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าที่เราจะออกแบบกราฟิกหรือว่าลายดอกไม้ คลิกขวาแล้วก็กด Paste แล้วก็ตัวอักษรคำคมที่เรา Copy ไว้ก็จะลงมาเราเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ เลื่อนเลื่อนลงมาข้างล่าง จากนั้นเราไปที่ซ้ายมือ ตัวที่สองคือ Element เราไปเสิร์ชหาคำว่า Abstract Flower จากนั้นเรากดดูในที่กราฟิกทั้งหมด ก็จะเป็นรูปแบบของลายดอกไม้นะคะ มีทั้งเป็นสีน้ำ ลายเส้นขาวดำ แล้วก็เป็นลายการ์ตูน ทีนี้เราลองดูว่าอันไหนที่เป็นลาย abstract นะคะ เพื่อเอามาใช้ออกแบบของเรา เรากดตัวนี้ขึ้นมานะคะ อย่าลืมดูว่าถ้าเป็นสัญลักษณ์มงกุฎเนี่ยแสดงว่าจะต้องเป็นสมาชิกของเวอร์ชัน Pro นะคะ อันนี้ได้มาสองอันแล้วเราสามารถผสมสีนะคะ เราเราจะเอาออกสไตล์ที่ปรับสำหรับผู้หญิงหวานหวานเรโทรแต่ว่ามีสีสัน ถ้าเรากดไปบุมบนสามจุดนะคะ เราก็ไปคลิกตัวที่บอกว่าฟรีนะคะ อันนี้ก็จะฟิลเตอร์หรือว่ากรองตัวที่แบบฟรีมานะคะ ที่แบบไม่ใช่เวอร์ชัน Pro เราจะลองเลือกมาสักสี่แบบ อันนี้เป็นลายใบไม้ จากนั้นเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนสีได้โดยคลิกไปที่ตัวกราฟิก แล้วก็ทางด้านบนนะคะ คลิกไปตัวสี แล้วก็เปลี่ยนสีได้ ทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็น palette ของสี ก็คลิกก็สามารถเปลี่ยนสีได้ เราจะจัดตำแหน่งให้อยู่ในกรอบเป็นสี่เหลี่ยมเดียวกันนะคะ จากนั้นเราจะมาออกแบบตัวอักษรโดยที่คลิกไปที่ตัวอักษรแล้วเราเลือกตัวฟอนต์ไปที่ Candice แล้วเราจะเปลี่ยนสีตัวอักษรด้วยการคลิกไปที่ตัวอักษร แล้วก็คลิกไปที่สี ทางซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็นเทมเพลตสีที่มีเขาแนะนำมาให้ เพราะว่ามันจะปรากฏอยู่ในตามที่สีเป็น Photo Color ที่เราออกแบบไว้ จากนั้นเราก็เลือกสีตามที่เราต้องการ แล้วก็เราเลือกไปที่ความละเอียดสูงสุดไปที่ transparent background คือให้เป็นโปร่งแสง แล้วก็ดาวน์โหลดลงมานะคะ เราจะออกแบบเสื้อโดยที่ไปที่หน้าโฮมเพจของ Canva คลิกไปที่เครื่องหมายบวกซ้าย แล้วก็พิมพ์คำว่า T-shirt เราเลือก T-shirt ตัวแรก คลิกหนึ่งที จะมาที่หน้าออกแบบขนาดของตัวเสื้อยืดนะคะ เราจะออกแบบ mock up ของเสื้อยืด ทีนี้เราจะไปอัปโหลดตัวที่เราออกแบบไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ไปที่อัปโหลด แล้วก็อัปโหลดไฟล์ ไปอัปโหลดไฟล์ พี เอ็น จี ที่เราออกแบบไว้นะคะ คลิกไปหนึ่งที แบบที่เราออกแบบไว้ก็จะมาอยู่กลางหน้า ทีนี้นะคะเราจะทำ mock up โดยที่ไปที่แอป แล้วก็พิมพ์คำว่า mock up จากนั้นเราเลือก place it mock up ในที่คลิกที่ place it mock up ก็จะเป็น mock up ที่หลายรูปแบบนะคะ เราคลิกไปที่ T-shirt หรือว่าเสื้อยืด ก็จะเป็น mock up หรือว่าเป็นแบบที่เฉพาะเสื้อยืดนะคะ แล้วเราดูว่าจะเอาแบบไหน เราขอเลือกเป็นนี้สำหรับผู้หญิงหรือว่าเด็กผู้หญิงนะคะ เราขอเลือกตัวนี้เป็นผู้หญิงพร้อมกับตัวสุนัข จากนั้นเราก็ export โปรแกรมจะถามว่าให้เราไป connect account นะคะ ไป sign account แต่เรายังไม่ sign จากนั้นเรา add as new นะคะ design ก็จะขึ้นมาที่หน้าจอเราขยายให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ให้เน้นแล้วก็แบบเสื้อนะคะ ทีนี้เราจะทำ mock up เพิ่มอีกก็คือกดบวก add page ไปที่แอปนะคะ แล้วก็เลือก mock up ไปที่ Apparel หรือว่าเสื้อนะคะ แล้วเราเลือกแบบที่เราต้องการที่จะให้แบบดีไซน์ของเราบนเสื้อเนี่ย ว่าจะเอาเป็นแบบเสื้อเปล่าหรือว่ามีโมเดลหรือว่ามีนางแบบนะคะ เราขอเลือกเป็นด้านหลังแล้วกัน เราขยายให้เต็มหน้าจอการออกแบบนะคะ อัปโหลด ก็คือจะมีรูปที่เราอัปโหลดมาแล้ว เราลากแล้วก็ปล่อย ดีไซน์ก็จะมาอยู่ที่บนเสื้อนะคะ แล้วทีนี้เราก็ขยายให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เราจะเน้นตัวเสื้อ เราทำแบบนี้ค่ะ เราก็คือเลือกรูปแบบที่เราต้องการ แล้วก็ดาวน์โหลดมา ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าชอบนะคะ กด subscribe หรือว่ากดไลค์ไปนะคะ